ดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน เมื่อนี้ผมก็จะตำแตงช้าง ครับ แบบนี้ มันมีตอนนั้นนั่น พริกบ่มี บอกพริกแก้วเราใส่ บาดนี้ ตำมากันนี่ใส่ มะข้อ หามะข้อมาสามมือแล้วครับ มะข้อมะข้อตำเปียกมันใส่ก่อน เพราะว่าเปียกมันจะเป็น เอื้อนเป็นยา คือขา เปียกมันจะขาเม็ดบักแตงบ่ให้มันกัดปากกัดลิ้น ครับ อืม ตำเปียกมันใส่ก่อน ในมันเอาเห็ดมันเป็นมักสุ่ม ถ้าหมักแตงเพิ่มในจังหน่อยในกะทิ โอ้คักอยู่ เพราะว่าถ้าบักแตงดิบหลาย มันก็สิบ่มีออกรสหวาน น้องเนี่ยบักข้อ หาอยู่สามมือ ตำแบบสมัยโบราณ สมัยแต่กี้ ว่า สี่สิบปีขึ้นหลังครับ ไปให้ไปหน้า ไปย่ามนี่ละ ดำหน้า เพิ่น นั่งเทียบเออก็สิตำใส่ เปียกแบบ เปียกดู ถ้าเปียกดูอ่อนๆตำ คือกันเม็ด มักแตงกัดปากกัดลิ้น ค่ะเพราะว่าถ้าเราบ่ตำใส่เม็ดมักแตง มันสิบ่มีน้ำมันสิบ่เพิ่มรสชาติ นะครับ เดี๋ยวตำ เปียกมะกอกใส่ เปียกมะข้อใส่ก่อน ข้อมันก็เป็นยา ฝาดในจังหน่อยนึงเป็นพวกยาระบายท้อง ครับ เนาะตำเปียกมันประมาณพอสำใดสำหนึ่ง ครับ สี่สิบปี ย้อนยุคขึ้นหลังตำแตง ยุนให้น้ำสวนนี่หลาย นี่ผมตำใส่แก้วพริก ว่ามันมีพริกดิบ ต้องเปียกให้มันละเอียดนิดจังหน่อยนึง คิดว่าแดกแล้วก็ ปานบักแตงถ้าบักแตง มันอยากออกสุกนี่ก็สิเพิ่มรสชาติถ้ามันดิบ โอ้แข็งจะแดแสดงว่ายังดิบขนาด มันก็สิแข็ง โอ้แข็งยังอ่อนดี <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย บาดนี้เฮาใส่อันนี้ ตามปกติเขาเจ้าสิใส่ เปียกไม้ไผ่ เฮ็ดคือแมงงองแงงมาขีดขูด ขูดขูดลงใส่เลยขูดในมัน มันบักแตงบ่สุกบักแตงยังดิบ ก็เลย เอาแบบนี้ ผมมีสูตรพิเศษอยู่ เดี๋ยวผมมีสูตรพิเศษอยู่หรอก ไว้จังได๋ค่อยสิเป็นน้ำ ว่าบักแตงมันบ่เป็นน้ำ มันต้องมี นวลมันหลายๆมันก็สิเพิ่มรสชาติให้ บักแตงแซ่บ นี่บักแตง มันต้องเป็นบักแตงเฮิม อันนี้ก็ยก ออกเฮิมหน่อยนึง เนาะผมก็สิบ่ตำหลายหรอกตำแค่ครึ่งนึง เวลาตำ กินผู้เดียวคือบ่หลาย โอ้ขูดยากมันอ่อนโอด แตงบ่เฮิม ต้องเป็นแตงเฮิม อยู่ออกรสหวานจังหน่อย เนาะ <laughs> นี่พิเศษ อืม อืม มันแข็ง เพราะว่ามันอยากดิบ แกงมันดิบ อืม อืมซ้ำนี่แหละ พอใส่ มีปลาร้าอยู่นี่ ปลาร้าใส่ อืมใส่ปลาร้า อ๋อผมมีน้ำมากันนี้อยู่นี่ มันจะมีน้ำเพิ่มน้ำมัน ปลาร้าผงชูรสใส่กับพ่อเลย อืมปลาร้า น้ำตาลสักหน่อย รส อืม เปียกหมกข้อ มันจะไปตัด รส เหม็นบักแตงมันกัดลิ้น มันสิออกรสฝาดหน่อยนึง ฝาดเปียกมะข้อ มันจะเป็นยาระบายท้อง สม สมมะข้อก็ดีอมลม ครับสุดยอด เดี๋ยวกินกับข้าว กินตำแตงใส่มะข้อครับบัด เราซ้อนตักมันบ่แซ่บ ใส่มือคุย ครับ ตอนหมกแตง แตงถ้ามันบ่เฮิม ถ้าบักแตงเฮิมเนี่ยห่วย มันสิออกรสหวานหน่อยนึง มันในมะขอพร้อม ครับในมะขอ ตอนแรก ตอนแรก ตอนนี้ปลาแดกมันได้เข้ากับปลาร้า บาดนี้กับ เปียกมะข้อ มันจะเป็นลมกับ ครับมันสิตอนปลาแดก ผมในมะข้อ กับเปียกมะข้อ จะเป็นลมๆ ถ้าหมักแตงเพิ่มนี่ เพิ่มรสชาติหลายกว่านี้ นี่หมักแตง หมักแตงมันอยากดิบ มันก็เลยเป็นจืดๆ เอาละตำหมักแตงสร้าง ตอนปลาแดก เปียกมะข้อ ในมะข้อ เอาบักแตงเพิ่ม มันจะมีน้ำหลาย สดน้ำสมัยโบราณ อนุรักษ์การอยู่การกินแบบโบราณไว้ ตอนปลาแดก สี คุยกินกับน้ำมันหนึ่งห่วย ครับตอนปลาแดก น้ำข้อ ตอนหมักแตง แตงถ้ามันเฮิมนี่ไม่จะกินคักอบรม รสชาติจะกลมกล่อม ถ้าบักแตงเฮิมอันนี้บักแตงมาเฮิมมันก็เลย คัดๆกันจังหน่อยนึง
เอาผมก็คือสิให้เบิ่งส่ำนี้เนาะครับเนาะ นี่คือการกินตำหมักแตง ใส่เปียกมะค้อแล้วก็ในมะค้อนำ เป็นสูตรโบราณครับ อนุรักษ์ความดั้งเดิมไว้ครับสวัสดีครับ